YimYamFamily
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ แม่ปุ๋ยจะพามาดูหนูยิ้มกับหนูแย้มช่วยป้านิกกวาดใบไม้ที่หล่นลงกับพื้นนะคะ มีซีซี่เลมอนเป็นกำลังใจให้ด้วยเหรอ แต่ซีซี่เลมอนมาช่วยปวดหรือเปล่า มีอุปกรณ์ในการกวาดใบไม้สองแบบนะคะ
เธอชอบอันไหน
อันนี้คือเป็น
เธอชอบอันไหน
ไม้กวาดทางมะพร้าวนะคะ แล้วก็มีแบบนี้แม่ปุ๋ยอยากรู้ว่ามันใช้ยังไงล่ะคะ
ใช้ยาก
อ๋อ มันจะขูดขูด
ก็เอาไปใส่กองใหญ่ไง
อ๋อกองใหญ่อยู่ข้างหลัง
แกก็เป็นคนเอาไปใส่กองใหญ่ยิ้มมาปัด
โอเคงั้นหนูยิ้มกวาดกวาดกวาดตรงนี้ค่ะ
กันได้ไหม
นี่นี่เด็กๆคะปกติเขาจะทำอย่างนี้ด้วยนะ ปล่อยมือก่อนนะ มันค้างอยู่บนกิ่งไม้ไหม เขาจะใส่ต่อไปนี้เขย่าเขย่าเขย่าให้ใบไม้แบบมันลงเห็นไหม <laughs> มันหล่นเต็มเลย พอได้เป็นกองเสร็จต้องเอาที่ตักขยะ ที่ตักขยะสีขาว และถุงขยะสีดำ
เอฟจะกวาดเข้าเองเพราะมันเยอะมาก
โอเคค่ะ นี่ แล้วก็เอาใส่ในถุงดำ
เอาไปหลอกซิซี่
อ๋อข้างหนึ่งข้างหนึ่งยก ข้างหนึ่งเท เย้ เยี่ยมเยี่ยมเอาอีก เอาอีก
ถังเลย
เอาอีกกองใหญ่เลย
ลงได้ไหมอ่ะ เข้าไป
เย้ เก่งจังเลย แย้มจับถูกต้อง ได้ อ่า น้องๆเห็นพี่ยิ้มพี่แย้มทำน้องๆก็อย่า ก็อย่าลืมช่วยคุณพ่อคุณแม่กวาดใบไม้ที่แห้งนะคะด้วยนะ
ตรงนี้ไม่ใช่รังนกใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ ระวังหัวหนูยิ้มด้วย <laughs> ต้องระวัง โห ตรงนี้หล่นเต็มเลย มันเป็นใบไม้ตกแล้วมันจะติดตรงต้นไม้ตรงนี้นะคะ
ฉันจะลองทำ
อ่า หนูยิ้มต้องค่อยๆนะคะ อ่า ระวังระวังติด โอ้โห หนูแย้ม โอ้โห หนูแย้มสุดยอดเลยค่ะ
ให้ยิ้มจากขยะ
ไหน มีรังนกด้วย โอ้ ใช่จริงๆด้วย รังนก รังนก หนูยิ้มป้าเราไปเก็บอันนั้นดีกว่า เพราะหนูยิ้มอ่ะ หนูแย้มเขาทำเป็นกองให้ละ
โอเค
กวาดเข้า เข้าไป อ่า ชึบ ยาว ได้ไหมคะ โอ้เต็มถุงเลยถุงใหญ่มาก
กิ่งไม้แห้งให้ซีซี่เลมอนได้เยอะ
โอ้นี่หนูยิ้มกับหนูแย้ม
เยี่ยมช่วยเด็ดกิ่งไม้แห้งให้ด้วยนะอยากจะเคลียร์สนามแล้ว
ขยันมากเลย ค่ะ ขยันขันแข็งมากเลย
จะเก็บกิ่งไม้
มาช่วยป้านี้ด้วย
แล้วไปแล้ว
นะคะนี่แม่ปุ๋ยก็จะช่วย
แห้งตายมันจะแห้งตายไปแล้วเนี่ย
มันแบบมันติดอยู่ในเนี่ย
ให้หมากัด
หล่นมาเต็มเลยพอมันหล่นอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ หนูยิ้มก็จะใช้เราก็จะใช้ตรงนี้
แม่ปุ๋ยยังเก็บกิ่งไม้หมดจะแห้งตายจะช่วยเก็บ
ขูดมันเข้ามา นี่เป็นกองแล้วอันนี้ work นะอันนี้ง่ายดีอ่ะดูดิมันขูดได้อ่ะ หนูยิ้มเสร็จละ
เด็ดกิ่งไม้ที่มันก็เยอะอยู่นะเนี่ย เด็ดกิ่งไม้
นี่ โหถุงโตเลย
ดูกิ่งไม้ที่เอ็มเก็บออก เอ็มจะใส่อันที่กรอบๆออก
อ่าโอเคเลยค่ะ โอ้แม่ปุ๋ยเดี๋ยวแม่ปุ๋ยรับของพัสดุก่อนนะคะงั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย